กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Gransaga โดยคลิปนี้เราจะมาแนะนำตัวละครเบื้องต้น หก ตัวละครนะครับนะ โดยตัวละครตัวแรกครับที่เราจะมารีวิวก็คือตัวของรัชเอกครับ โดยตัวของรัชครับผมเป็นพระเอกนะครับผมของเรื่องนี้นะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของโหมด story ครับผมเราจึงมีการใช้ตัวละครตัวนี้บ่อยๆนะครับผมนะ ดังนั้นก็ถือว่าหลีกหนีไม่ได้นะครับผมนะ ก็ควรจะรู้จักการใช้งานตัวละครตัวนี้ไว้กันละกัน จุดเด่นครับผมของตัวละครตัวนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการลง พี วี อี นะครับผมนะ โดยตัวของรักครับผมเป็นตัวละครโจมตีกายภาพธาตุไฟนะครับผมระยะประชิดครับนะ และมี passive ครับผมที่เพิ่มความเสียหายให้กับ monster ธาตุลมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาไปเจอศัตรูครับผมที่เป็นธาตุลมนะครับผมนะก็ถือว่าตัวของรัชครับผมนะมีประโยชน์มากๆนะครับผมนะ และยังมีในส่วนของ grand skill ครับผมที่เป็น skill ที่แบกปาร์ตี้เอาตัวรอดได้นะครับผมได้ดีมากนะ เป็น skill ครับผมที่จะป้องกันนะครับผมไม่ให้เลือดในปาร์ตี้ของเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เด้งเลือดขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าถ้าใช้ดีๆครับผมนะก็เป็น skill ที่เอาทีมเอาตัวรอดได้เลยนะครับนะ เอาละครับผมเรามาแนะนำในส่วนของ grand weapon นะครับผมนะของรัชกันบ้างดีกว่านะครับ โดยหลักๆครับผมตัวของรัชนะครับผมนะก็จะมีการ์ดเริ่มต้นนะที่เป็น เอส เอส อาร์ นะครับผมนะอยู่ทั้งหมด สี่ ใบนะครับผมนะซึ่ง สี่ ใบนี้ครับผมนะก็จะมีใบนี้นะครับนะใบแรกของเราเลยเป็นการ์ดที่ดีสุดครับผมนะเป็นการ์ดเปลี่ยนร่างครับผมของอ่ารัชเลยครับผมนะถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มต้นด้วยตัวนี้นะก็ควรจะหาการ์ดใบนี้ครับผมเป็นการ์ดเริ่มต้นนะครับนะโดย skill ครับผมมีอะไรบ้างนะอย่างแรกครับผมก็เป็น skill โจมตีนะครับผมนะความความเสียหาย สี่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น damage กายภาพ และจากนั้นภายใน สิบห้า วิครับผมนะก็จะทำให้ความสามารถในการโจมตีขั้นพื้นฐานของเราเนี่ยก็ตีแรงขึ้นนะครับนะ แล้วก็ในส่วนของ grand skill ครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skill เปลี่ยนร่างนะครับผมนะช่วงเวลาเปลี่ยนร่างสามวิครับผมนะตัวเราจะเป็นอมตะนะจากนั้นก็ buff ในส่วนของความเร็วในการโจมตีนะครับนะแล้วก็ยังมีในเรื่องของอ่าเพิ่มพลังโจมตี สามร้อยห้าสิบ ครับ แล้วก็ผู้สองวิก็จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูโดยรอบนะ เป็น damage โดยรวมนะครับผมเป็น damage กายภาพครับนะ และก็จะมีในเรื่องของการตีศัตรูแรงขึ้นนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกครั้งที่ทำ damage ครับผมจะดูดเลือดศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ขี้โกงมากเลย อันนี้ก็คือในส่วนของการโจมตี skill ธรรมดานะครับ และ grand skill ครับผมก็จะเป็นการ skill เปลี่ยนร่างนะครับนะ อ่านะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟรอบๆนะครับผมนะสร้างความเสียหายโดยรวมนะ แล้วก็ skill ก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติเลย อ่ะโอเคครับ อันนี้เป็นการ์ดที่ดีที่สุดครับผมนะของรัฐนะ เราควรจะหาการ์ดใบนี้ครับผมติดตัวตั้งแต่เริ่มต้นเกมก็เป็นไปได้ ถ้าเกิดใครมีก็ถือว่าสบายเลย ต่อมาครับผมนะการ์ดที่อยากจะแนะนำนะครับผมนะความจริงเนี่ยการ์ด เอส เอส อาร์ ของรัฐทุกใบครับผมสามารถใช้งานได้หมดเลยนะ ก็มาใบแรกครับผมใบต่อมานะ ก็จะเป็นการ์ดที่จะทำการนะครับผมโจมตีศัตรูครับ แล้วก็จะทำการลดค่าพลังโจมตีศัตรู ถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะโดน damage แรงมากขึ้นกว่าเดิมนะ อ่าก็เป็นการ์ดที่เอาไว้ใช้ปิดเกมศัตรูแหละหลักๆเลยครับนะ อ่ะโอเคนะครับ ต่อไปครับผมนะเป็นการ์ดที่ดีมากอีกใบหนึ่งเลยใช้ได้ทั้งใน ตีมอนทั่วไปครับผมแล้วก็ยังสามารถใช้ใน arena ได้ด้วยครับนะโดยจุดเด่นครับผมการ์ดใบนี้ก็คือจะทำการโจมตีศัตรูและก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ down นะครับผมนะก็คือศัตรูล้มแหละดังนั้นเนี่ยจังหวะนี้ก็สามารถใส่ได้เต็มที่เลย อ่าตีเสร็จปุ๊บก็นะครับผมนะก็ทำให้ศัตรูล้มนะจังหวะนี้ก็เปิดได้เลย
かっこいいの見る？
arena ก็ใช้ได้นะครับผมสำหรับการ์ดใบนี้นะ อ่ะต่อมาครับผมการ์ดถัดมาครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการโจมตีนะครับผมแล้วก็เพิ่มโอกาสติด critical นะครับนะก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์โจมตีธรรมดาธรรมดานะแต่ถือว่าใช้งานได้ดีมาก อ่ะนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับนะอันนี้คือในส่วนของการ์ด เอส อาร์ ครับผมนะที่แนะนำในส่วนของ RUSS นะครับส่วนถ้าเกิดการ์ดอ่า S ไอ เอส อาร์ นะครับผมนะ เอส อาร์ ใบไหนของ RUSS เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ใบเช่นเดียวกันก็ถามว่ามีใบไหนน่าสนใจบ้างนะครับผมนะก็แนะนำใบนี้เลยนะครับผมนะใบนี้ครับผมนะดากดิกครับผมนะเป็นการ์ดที่ใช้ได้ดีมากครับผมใน arena เพราะว่าใช้เสร็จปุ๊บก็จะสามารถโจมตีและ stun ได้ด้วยนะครับนะนี่นะครับนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนะถ้าเกิดใครอยากได้การ์ดที่ดีใน arena ครับผมนะก็ขอแนะนำการ์ดใบนี้แหละหลักๆเลย อ่ะโอเคนะครับนะที่แนะนำนะส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกการ์ดชนะธาตุธรรมดาทั่วไปนะครับนะ อ่ะมาต่อกันครับผมในส่วนของ Artifact นะครับนะสำหรับตัวของ RUSS นะครับผมมีอะไรน่าสนใจบ้างคือตัวของ Artifact เนี่ยค่อนข้างจะถือว่ามีเยอะมากนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยผมจะขออ่านับรวมนะครับผมในส่วนของ Artifact ที่มีคุณสมบัติคร่าวๆประมาณนี้นะโดยหลักๆครับผมนะที่จะขอแนะนำนะครับผมนะก็คือ Artifact ที่มีคุณสมบัติเกี่ยวกับการเพิ่มค่าพลังโจมตีนะครับผมนะหา Artifact ครับผมที่มีค่าเพิ่มค่าพลังโจมตีนะครับแล้วก็เกี่ยวกับ critical นะครับผมนะ critical เอ้ยนะครับผมแล้วก็ critical damage นะครับนะแล้วก็จะมีในส่วนของการเพิกเฉยค่าพลังป้องกันนะครับผมนะรวมถึงความเสียหายต่อธาตุลม และก็ความเสียหายต่อบอสนะครับนะนี่คือ artifact พื้นฐานครับผมนะที่เราจะมาหามาให้รัชใส่นะครับนะส่วนใหญ่ก็เป็นพวก damage พื้นฐานแหละครับเพิ่มโจมตีเพิ่ม cri rate cri damage ครับผมนะเพิ่ม damage บอสนะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage ธาตุลมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะก็สามารถไปหาใส่ได้เลยครับ อ่ะโอเคนะ ต่อไปครับผมเรามาพูดถึงในส่วนของการเล่นในตัวของตัวรัชกันหน่อยดีกว่านะครับนะโดยตัวหลักๆครับผมของรัชนะครับผมนะก็เป็นตัวละครที่ได้เห็นนะก็คือใช้งานได้นะครับผมนะได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการโจมตีปกตินะครับผมนะการโจมตีพื้นฐานนะครับผม skill ค่อนข้างจะถือว่าครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตีล้มตี stun นะครับผมนะตีอ้อนะครับผมนะ damage เดี่ยว damage หมู่มี skill buff ให้กับเพื่อนๆนะครับก็เรียกว่าครบเครื่องนะครับผมนะแต่ก็อย่างที่เห็นครับไม่เด่นสักอย่างเลยนะครับนะอ่าก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ ใช้ได้เรื่อยครับนะยังไงก็เป็นพระเอกของเรื่องครับนะดังนั้นเราก็เลยเอาไปใช้ครับผมในส่วนของตัวเรื่องได้บ่อยๆนะครับนะแล้วก็ยังมีในส่วนของแก้ skill นะครับผมนะที่มีผลในเรื่องของการทำให้ปาร์ตี้ครับผมไม่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยัง buff อ่า เอช พี ฟื้นฟูครับผมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็นระยะเวลา ห้า วินะดังนั้นเนี่ยพอกดปุ๊บเนี่ยเราก็จะป้องกันนะครับผมไม่ให้เลือดต่ำกว่านี้ก็ถือว่าชอบรอดไปนะครับนะ อ่าโอเคนะครับนะ ก็จบไปเรียบร้อยครับผมนะสำหรับการรีวิวตัวละครตัวของ RUSS นะครับผมนะตัวละครพระเอกตัวแรกครับผมของเกม Grand Saga นะหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ